เนาะนี่นี่ นั่นนั่นนั่น เป็นหยังเขาเอิ้นหมากลิ้นฟ้าวะติ มันอยู่สูงอันเด้
มันอยู่สูงนั่นดิ
อ่ะสูงวะ นี่หน่วยหนึ่งต่ำๆเอาหน่วยต่ำกันเนาะ นี่ อ่ะ ไปเอาไม้สาวกัน อึบจึ๊บโอ้ได้แล้วชุบชุบว้าว เอาหน่วยหนึ่งหน่วยหน่อย มาจะใส่อีก หน่อยหน่อยมาใส่พอดีเลย เออ มดแดงกัด พอดีเลยหน่วยนี้ หน่วยหน่อยมันหล่นเอง นี่ พอดีเลยเอาหน่วยอีกหน่วยหนึ่งก็เข้าอีก เอาเงียบค่อยๆตีน เงียบค่อยไปไหนวะ ก็มดแดง จึ๊บโอ้ย นี่มัน นี่ที่เด็ก หน่วยนี้พอท่านได้เห็นโอ้ยพอเราทั้งคุณแต่มันหลายหน่วยว้าดหลายเถอะวะ ว้าวเยอะมากเลยสวมนี้แห้งเยอะกูล่ะ มันหลายตัวนี้ ไม่เห็นมันตัวนี้ ชึบ นี่ มาข้างดีดีชึบ โอ้โอ้โอ้เฮียหัวกู โอ้หน่วยนี้ก็พอดี พอดีเลยหน่วยนี้ อยู่ทางนี้แห้งหลายบัดนี้ มันบังไหม โอ้ล่ะโอ้ล่ะ บังเดี๋ยวเห็นบ่บ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆว่าท่านแก่ได้ค่ะนี่
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ